คนสัตว์สิ่งของอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นงานหน้าที่ อาชีพที่แท้จริงของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นจาก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำงานหน้าที่ อาชีพที่แท้จริง ปรับปรุงพัฒนา ตัวเอง จากธรรมทุกธรรม รู้เห็น ธรรมทุกธรรมนำมาปรับปรุงพัฒนา ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมทุกธรรม เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดึงดูดบ่อเกิดให้ ธาตุทุกธาตุ เกิดเป็นธาตุที่อยู่ในการบังคับควบคุม ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผัง สำเร็จเวลา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุ ประกอบเป็นร่างกาย ของ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นปกติ มาตรฐาน ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้ พึ่งพาอาศัยศรัทธาเลื่อมใส ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นศูนย์กลาง ตัวตนที่แท้จริงของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลางอู่มหาสมุทร บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลาง ของศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ของกาย พระต้นธาตุต้นธรรม หรือกายพระบรมพุทธเจ้า ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรแบบมีวิญญาณธาตุ เป็นศูนย์กลาง ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบ ไม่มีวิญญาณธาตุทั้งหมด อยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลาง จักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม หรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตราดูแล ทุกรายละเอียดของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ได้ทำหน้าที่ งานอาชีพ ที่แท้จริง ให้ได้รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทุกธรรม เกิดขึ้นสำเร็จ สมบูรณ์ เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้ตลอดเวลาเป็นปกติ ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณ หลวงปู่สดจันทสโร พึ่งพาอาศัยศรัทธาเลื่อมใส การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำเนินชีวิต เป็นยังอยู่ ไปตามแผนผังสำเร็จ เวลา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มาจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา อดทน ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำงานหน้าที่ อาชีพที่แท้จริง ให้ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทุกธรรม สำเร็จสมบูรณ์ ตลอดเวลา เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้ ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยึดพื้นที่ ธรรมทุกธรรม ให้ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกพื้นที่ ธรรมทุก ธรรม ให้รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทุกธาตุ ให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของ ธรรมทุกธรรม เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ให้เกิดเป็นธาตุ ที่อยู่ในบังคับควบคุม สั่งการ จากบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ประกอบกัน เป็นร่างกาย ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ เพื่อรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทุกธรรม ให้เป็นพื้นที่ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นเป็นปกติ ตลอดเวลา ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เลื่อมใสศรัทธา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปล่อยวาง ไม่ยึดมั่น ไม่ถือมั่น กิเลส ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น คนสัตว์สิ่งของ ที่ ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ ไปตามการบังคับควบคุมของกิเลส ที่ทำให้ไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ เป็นคนพาลเป็นผู้ไม่รู้ ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ไม่ยิ้มแย้มไม่แจ่มใส อึดอัดคับแคบ ถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ที่เป็นการบูชายัน คนสัตว์สิ่งของ ทำให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสบังคับหลอกลวงให้นำซาก คนสัตว์สิ่งของ มาเป็น อาหาร นำมากิน นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซากคนสัตว์สิ่งของ เกิดขึ้นจาก แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส กทมขอ ที่ทำให้เกิดเป็นภัยพิบัติเป็นสงคราม เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด ทำลายทรัพย์สมบัติ ทำลายอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ ถูกบังคับหลอกลวง ให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซาก คน สัตว์สิ่งของ ที่เกิดจากร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดขึ้นจาก ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของกิเลส รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดเป็นธรรมกิเลสใหม่ๆรวมเป็นกระแสธรรมกิเลส แทนที่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลส รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของธาตุ ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธาตุ อยู่ในบังคับควบคุมของธรรมกิเลส ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ให้ธาตุที่ประกอบเป็นท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน สถานที่ รวบรวมรักษากิเลส เพื่อการยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ เกิด แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่เป็นโครงสร้างก ทม ข อ บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย บังคับให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของยึด พื้นที่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ในร่างกายซาก คนสัตว์สิ่งของ ทำให้ซากคนสัตว์สิ่งของ มีกิเลส รวบรวม รักษาในซาก คนสัตว์สิ่งของอย่างหนาแน่น ธาตุ ที่เป็นซากคนสัตว์สิ่งของ อยู่ในบังคับ ควบคุม ของกิเลส เป็นไปตาม แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำให้ คนสัตว์ สิ่งของ บางส่วน ถูกกิเลสบังคับหลอกลวง ให้ศรัทธาเลื่อมใสกิเลส ให้ยึดมั่นถือมั่น คนสัตว์สิ่งของ ไม่ปล่อยวาง จากแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ไม่ให้ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ เป็นผู้ไม่รู้ ไม่ตื่น ไม่เบิกบาน อยู่อย่างอึดอัดคับแคบ ถูกกิเลสบังคับหลอกลวงให้เป็นศัตรู กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน อยู่กันอย่างอาฆาตมาตร้าย เบียดเบียนจองเวร กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นสภาพที่หลับ ไหล ไปตามการบังคับควบคุมของกิเลส ไม่สามารถ เป็นตัวของตัวเอง ไม่สามารถควบคุมตัวเอง ไม่สามารถ ควบคุมสิ่งต่างๆให้อยู่อย่างสงบร่มเย็นได้ เป็นสภาพที่มีวิกฤตอุปสรรคปัญหา ที่กิเลส สร้างสถานการณ์เหตุการณ์เรื่องราว ปิดบังซ่อนเร้นบ่ายเบี่ยง ไม่ให้รู้เห็น ถึงการถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ยุแย่ ว่าความผิดปกติ การขาดแคลนทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดขึ้นจาก ตัวเอง เกิดขึ้นจากคนสัตว์สิ่งของ สร้าง วิกฤตอุปสรรคปัญหา ถูกกิเลสบังคับหลอกลวง ให้แก้ปัญหา โดยการ แก้ปัญหา ที่คนสัตว์สิ่งของ ทำให้ ขาดแคลนทรัพย์สมบัติขาดแคลนอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ไม่ให้แก้ปัญหา ที่เกิดจากการขาดแคลน BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดจากกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสนำเสนอการแก้วิกฤตอุปสรรคปัญหา ในทุกรูปแบบในทุกรายละเอียด โดย ไม่ให้ รู้เห็น ว่าเป็นการขาดแคลน บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้พึ่งพาอาศัย ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับหลอกลวง ไม่ให้ รับรู้ ถึงการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตราดูแล นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทุกธรรมที่มาจากทุกนิพพาน ให้เกิดเป็นการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรสำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลา ที่ทำให้ยุติการถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ให้เกิดเป็นการ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบสิกาจารย์ขนนกยูง นำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรให้ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อฐานรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทุกธรรมสำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลาเพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป